ยุคสมัยสังคมเปลี่ยนไป เทคโนโลยีสมัยมามีอำนาจหลายล้ำ จะเยียะบ่าหยังก็สุขสบายเจ๊นล้ำ กดอะหยังก็ตึงได้ฮู้แต๊บ่ บ่ว่าตึงไลน์ เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม แหมหนอ หนอ เจ้าแม่นาย สังคมสมัยมันสบายหลายอย่าง เถิงความสบายมันมีหั้นจัดหลาย ความอันตรายก็มีหลายอย่างหลายข้อ ด้วยความบ่ฮู้แต๊หนอ ตึงแม่ตึงป้อบ่ดีกดแชร์ไปมั่ว ยิ่งใจ๊ ด้วยความบ่ฮู้บ่เข้าใจ๋ จะเป๋นอันตรายผิดกฎหมาย 19 โอ้ย ไอ้น้อย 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 ไอ้น้อยเอ้ย
ครับ ต๋า มีหยัง
อันไอ้ลงๆ ลายๆ เนี่ย ตี้สอนต๋าวันนั้นเนี่ย มันใจ๊จาใดเนี่ย กดตังใดเนี่ย
นี่ กดจะนี่
อ๋อ บ่ กดตี้บ่
อ๋อ ได้ก่อ
อ๋อ แล้วก็ตี้เฮาจะ อันนี้ดู ตี้เฮาจะเอาโพสต์ฮูปเฮาลงเนี่ย ตี้จะเอาลงหื้อเปิ้นกดไลก์ติ๊กเนี่ยนะ เนี่ยจะแด
อ๋อ เข้านี่นะ
อ๋อ บ่
กดนี่
อ๋อ แหละ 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 ก่อนเด้อ ขอลองก่อนเด้อ นี่ถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูป เออ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย แล้วเฮาเนี่ยจะได้แหมบ่ เข้านี่เนาะ เข้านี้ เข้านี้เนาะ พิมพ์ไปเนาะ อ๋อ โอเค โอเค
ได้ก่อ นี่ลอต๋าได้แล้ว ตี้สำคัญนะ ห้ามกดไลก์ กดแชร์ ห้ามพูดด่าคนอื่น
บ่ บ่ บ่
อย่างต๋าปอใจ๋น้อง ต๋าห้าม
เออ ด่า เออ นี่บ่เกี่ยว ผิดกฎหมาย บ่เกี่ยว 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 ผิดกฎหมายบ่ เออ โอเค โอเค ครับจ้ะ ข่าวลือข่าวปลอมหื้อผ่อก้อยกั๋นดีๆ ว่าตึงน้องตึงปี้หื้อระวังกั๋นไว้ ข่าวเท็จข่าวปลอมหื้อผ่อดีๆ แต่ไซร้ ตี้มาเฮาบ่ฮู้บ่หัน เพราะอาจจะเป๋นมิจฉาชีพ หรือเฮาไปหมิ่นคนอื่นนี่กานา เจ้าแม่นายไปหมิ่นคนอื่นโดยบ่ฮู้เน่อต้าน จะแชร์บ่าหยัง จะโพสต์บ่าหยัง หื้ออ่านดีๆ เน่อเจ้า ข้อมูลตางป๋ายว่าข้อมูลตางเก๊า ก่อนกดแชร์กดโพสต์นี่ก่อน แต่กามันผิดกฎหมายว่ายังอาญา ติดคุกหลายปี๋ โดนปรับแหมหลายหมื่น โอ้ย แล้วก๋านแล้วงานละ ข้าขอนั่งจีโทรศัพท์เนี่ยสักกำก่อนเน่อ โอ้โห อากาศประเทศไทยฮ้อนไปฮ้อนเหงา ฮ้อนปานขลำจะไหม้เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ ข่าวบ้านข่าวเมือง รัฐบาลแจกเงิน เราชนะ ว่าเราชนะ ชนะหาต๋ายสักบาทมา เดี๋ยว นี่ข่าวหมาน้อยเกิมบ่ใจ้กะเนี่ย ฮูปหมาน้อยเกิมมันติดนี่ มันไปจุเอาสตางค์แม่ญิงตังใดเนี่ย บ่ได้ละ โอ้ หันหน้าต๋าหล่อๆ งามๆ หล่อๆ หน่อยนะ จุเอาตังค์เปิ้น กดแชร์หื้อเปิ้นเหียก่อนเน่อ เตือนภัยก่อน เตือนภัย อันตราย หมาน้อยเกิม แชร์ จุ๊บ ไปละ เรียบร้อย
ครับ เฮ้อ ลุงบุญทาอย่างใดนี่ มาแชร์ข่าวลุกไหนมา อะหยัง มีฮูปเฮาติดตวยกั๋นนี่ โอ้ ข่าวหยังนี่ ชายหนุ่มหลอกเอาเงินหญิงม่าย เข้า ใผมาสร้างข่าวนี่ เฮาตึงอยู่บ้านกู้วันกู้วัน จะไปจุเอาตังค์ใผตังใด มันตึงบ่ได้ละ มันจะไปหาป้อหลวงไปด่ามันก่อน น้อย
ครับ
ป้อตาบุญทานี่ก่อ
อยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวผมไปฮ้องครับ
อ๋อ ได้ ได้ ได้
ตา ตา
มีหยังน้อย
ป้อน้อยเกิมมาหาหั้น หน้าบ้านนี่ แกมีหยังบ่ฮู้
เออ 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 เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
เนี่ยลุง ลุงไปเอาข่าวแชร์โพสต์ผมตี้ไหนมา มันเสียหายๆ นะ วันๆ นี่ผมอยู่หั้นกับบ้านละ ผมจะไปเอาตังค์ไหนมาเลี้ยงแม่ญิง
เออ ลุงไปแชร์อะหยังยามใดนี่ ขอโต้ษเด้อ เดี๋ยวลุงแจ้งนะ ลบเถอะ สุมาเต๊อะ สุมาเต๊อะ
ครับ ลบหานะ แม่แลงแล้ว แม่แลงไปปะกั๋นตี้บ้านกำนันตวย
เออ เออ โอเค โอเค ปะกั๋นบ้านกำนันเนาะ ลุงสุมาตวย สุมาตวย สุมาตวย ขอโต้ษ ขอโต้ษ
ครับ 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 จะใดก็จะไปลืมเน่อ
จะแชร์มาหยังขอหื้ออ่านดีๆ สายน้องสายปี้หื้อไตร่ตรองก่อนนั้น ผิดกฎหมายอาญาแผ่นดินว่าอั้น พรบ. คอมพิวเตอร์แต๊หนอ เปิ้นมีหน่วยงานว่าหยัง กองปราบ ตี้ดูแลเรื่องหมู่นี้อยู่นา เหยเจ้าแม่นาย ปี้น้องตังหลาย หื้ออ่านก่อนแชร์เหียก่อน ข้อกฎหมายมีบัญญัติเอาไว้ หื้อปี้น้องเหนือใต้ถือเป๋นแนวเดียวกั๋น บ่ว่าทุกคนทุกจั๊น กฎหมายบ่เลือกเอาผิดสักอย่าง แหมกำบอกกับทุกคนทุกจั๊นทุกท่าน คุก 5 ปี๋ ปรับ 100,000 ก่อนเน่อ
เชิญ
ไอ้เกิ่ม ลุงบุญธามาแล้วกา
บ่ฮู้นะครับ อ๋อ ปุ้น ปุ้น มาแล้วปุ้นอ่ะ
เอาลุง เร็วๆ ลุง อ้าว ลุง นั่งนี่ก่อน
โอ้ย เจ็บแข้งเจ็บขา โอ้ย
ไอ้เกิ่ม เรื่องเป๋นใด
ครับ แล้วป้อหลวงบุญธานะกะ โพสต์ไปแชร์ในเฟซว่า ผมไปจุเอาตังค์หญิงแม่หม้าย ทั้งตี้ตึงวันเนี่ย ผมก็อยู่กับบ้าน ตึงบ่ใค่ได้ออกไปไหนครับ
ลุงฮู้ก่อ สมัยนี้เปิ้นมีกฎหมาย พรบ. คอมนะ ถ้าลุงแชร์อะหยังตี้มันเป๋นข้อเท็จจริงเนี่ย ทางก๋านเปิ้นมีโต้ษติดคุก 5 ปี๋ ปรับ 100,000 บาท หรือทั้งจ๋ำทั้งปรับนะ ถ้าลุงไปแชร์ไปด่า ไปคอมเมนต์ด่าเปิ้นเนี่ย เปิ้นมีความผิดกฎหมายอาญานะ มาตรา 328 ฐานหมิ่นประมาท ผมขอเตือนลุงไว้ก่อนนะ
ลุงก็ต้องขอสุมานะ ก้มเด้อ ขอสุมอกสุมาเด้อลุง
ครับ ครับ
โอ้ ลุงหัดใหม่เนาะ สมัยนี้เทคโนโลยีลุงตวยบ่ตัน
บ่เป๋นหยังครับ บ่เป๋นหยังครับ
เนี่ย ลุกบ้านมามีหยังจ๋านนะกุม
เนี่ย ลุงแชร์โพสต์
สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น
ลุกบ้านมา